ป๊าดวิว โอ้โห นกบิน น้ำใส เป็นความสวยงามทางธรรมชาติจริงๆนะคะ เขาควบคุม ระบบนิเวศได้ นก หลากหลายสายพันธุ์ นกตัวสีดำไม่รู้ว่าเป็นนกชนิดไหนนะคะเขาจะมุดน้ำเก่งมาก มุดน้ำเพื่อจะ จิกกินปลา ปลากับหอยอยู่ใต้น้ำนะคะ ริมทะเลสาบอิลลาวารา โอ้โห มุมนี้วิวสวยมาก แสงแดดอ่อนๆ อุณหภูมิ 13 องศา ด้านหน้าเป็นภูเขา ออสเตรเลีย ภูมิประเทศของเขา สวยงามจริงๆค่ะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ข้างล่าง